เจ้าบ่าวเพิ่นเนาะ เฮือนก็ใหญ่พอสมควรเนาะ เนาะอันนี้แม่นครัวอูที่เขาเจ้าเคยข้ามไปมาเนาะ จุดใจกลางเนาะ ยืนอยู่ใจใจกลางห้วยเลยเนาะอยู่ใจ เอาขอกราบสบายดีเนาะ อ่า เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะ อ่าถือว่ามื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาคมคือเก่าเนาะ แต่ว่าเบาคมจะรีวิวภาพบ้านเนาะบ้านโบบิงเนาะบ่อนที่อ่า น้องสาวเนาะเบายับบ่ยิงเอาผัวเนาะ อ่าอยู่ที่บ้านน้องแห่งนี้เนาะเราจะไปรีวิวอ่าภาพบรรยากาศเนาะใน อ่าขอบเขตบ้านพวกเขาเจ้าเนาะเขาจะไปรีวิวเนาะเป็นจั่งใดเราก็สามารถติดตาม ชมได้เนาะ เราจะไปรีวิวภาพธรรมอ่าบรรยากาศในยามเช้าเนาะของบ้านบูบิงนี้เนาะ โอเคเราจะสามารถเข้าชมเข้าติดตามคลิปนี้เลยเนาะอันนี้แม่นเฮือน เนาะเฮือนเจ้าบ่าวเพิ่นเนาะ เฮือนก็ใหญ่พอสมควรเนาะ เพราะว่า สิบสองเสาเนาะเฮือนเขาเจ้า เนาะนี่แหละเฮือนเจ้าของเพิ่นเนาะ เนาะเฮือนเจ้าของทางครัวเนาะ เอ้อเขาทำการผลิตเนาะเขาปลูกสาลี เนาะปลูกแตงเนาะเพราะว่าบ้านนี้นี่ เพราะบ้านที่มันเขาบ้านเนาะหรือว่าสถานที่เขาจะตั้งบ้านนี้เนาะมันจะเพียง เนาะก็เลยทำการผลิตนี่มันจะง่ายขึ้นเนาะบ่คืออยู่บ้านข้าพเจ้าเองเนาะบ้านข้าพเจ้านี่โอ้คือดังทุกคนรู้ทุกคนเห็นนั่นแหละเนาะมันก็เหวมันสั่น เนาะ แต่ว่าบ้านนี้นี่มันจะเพียงเนาะเขาสิเว้าแท้ก็สมบูรณ์น้ำใช้ก็ สมบูรณ์เนาะมี น้ำไหลไฟสว่างว่าซั่นซะมีไฟฟ้าใช้มีน้ำใช้ปกติเนาะบ่คืออยู่บ้านข้าพเจ้านี่น้ำก็ขาดๆเขินๆเนาะ เนาะชาวบ้านเขาเจ้าก็ยังมีการตำข้าวอยู่ เพราะว่าเราก็บ่มีโรงสีเนาะส่วนหลายก็จะจะตำเอา อันนี้แม่นสวนผักแล้วก็มีแคมเนาะ แคมที่เขาเจ้าตัดแล้วเอามาขาย เดี๋ยวนี้เขาเจ้าตากปะให้มันแห้งเนาะ เขาเจ้าขายเป็นก้านจั่งซี้เนาะ โลหนึ่งนี่อ่าประมาณอยู่สิบพันกีบเนาะ หรือว่าเท่าใด เจ็ดแปดพันบ่หรือว่าสิบพันเนาะ ถ้าว่าตัวเราลิแล้วเนาะ มันจะเอาโลหนึ่งสิบพันกีบเนาะ ที่ตั้งอยู่บ้านนี้เนาะก็กว้างพอสมควรเนาะ อันสองมาก็บ่อนที่ตั้งก็สะดวกสบายเนาะ มันจะบ่เหี่ยวบ่สั่นคืออยู่บ้านข้าพเจ้าเนาะ อันนี้มันจะเพียงเนาะ แต่หลักๆที่ขาดบ่ได้เนาะก็คืออ่าศาลากวนนี้อ่าเพราะว่าแต่ละบ้านต้องได้มีเนาะ มีศาลากวนเนาะประจำบ้านของไผของมัน ตัวนี้มันขาดบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ก็หลายๆบ้านเนาะที่ได้ตั้งบ้านขึ้นมาเนาะในชนเผ่ากะตูมเราเนาะ เขาเจ้าจะบ่ปะบ่ถิ้มเนาะ ตัวนี้มันบ่ขาดเนาะ แต่ละบ้านต้องมีศาลากวนอ่าของไผมันเนาะ หรือว่าของบ้านไผบ้านมันเนาะ ตัวนี้แม่นหลักๆนี่ขาดบ่ได้เนาะทุกคน แต่ว่าจุดใจกลางที่เราจะตั้งเนาะ ที่ตั้งของศาลากวนนี้เนาะ มันจะตั้งอยู่จุดอ่าใจกลางของบ้านเนาะ บ้านจะอยู่อ้อมเนาะ มันเนาะ มันจะอยู่ครึ่งกลางเนาะทุกคนเนาะ จะไปเบิ่งข้างในเนาะ นี่อันนี้มันการเฮ็ดการทำของอาชาวบ้านเนาะ จะเป็นแบบนี้นะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็มันเก่าแล้วเนาะมันเป่เพเนาะ อ่าเนาะข้างหน้าเขาจะมีการซ่อมแซมเนาะเขาจะมีการปลอมแปลงใหม่เฮ็ดใหม่ทำใหม่บางเทื่อมีเนาะแต่ว่าเราก็บ่รู้สุดบ้านเขาเจ้าเอง เนาะหลักๆในคันว่า ชาวบ้านเขาเจ้าเริ่มเฮ็ดเนาะศาลากวนเนาะถ้าได้เฮ็ดแล้วจงจะได้เชิญบ้านอื่นเข้ามา เนาะเขาจะเฮ็ดบุญใหญ่ เนาะ ถ้าบ้านใดลงมือเฮ็ดศาลากวนต้องมีบุญใหญ่พร้อมเนาะถ้าบ่เนี่ยเป็นไปบ่ได้เนาะ อันนั้นแม่นเหตุหลักๆของ อ่าแต่ละชนเผ่า ชาวบ้าน นี่ผักกาดนี่โคตรงามทุกคน เพราะว่าสถานที่นะบ่อนเราจะปลูกสร้างหรือว่าทำการผลิตก็สะดวกสบาย เนาะเพราะว่าดินมัน อาจจะเพียงเนาะทำการผลิตทำการปลูกฝังมันจะง่ายขึ้นเนาะทุกคน
ตาดดอกกอบ
นี่
เอ้ย ตาดดอกกอบ
เออ
เหยียบแคม อย่าเหยียบแคมนะ
เขาจะทำความสะอาด อนามัยอ่าเดินบ้านเนาะ อันนี้มันภาพธรรมชาติในยามเช้าๆเลยทุกคน เนาะโปะหมอกปกคลุมเต็ม เนาะ คันว่าเราลุกถ่ายแต่เช้าเราจะบ่เห็น เนาะเพราะว่า อ่าหมอกมันจะปกคลุมเต็มเนาะทุกคน นะจุดที่เขาเจ้าทิ้มขี้เหงื่อ เนาะ อันนี้แม่นท่าน้ำเนาะจุดหนึ่งเพราะว่าอยู่บ้านเขาเจ้านี้เนาะมีอ่าท่าน้ำหลายจุดเนาะเขาเจ้าเฮ็ดสร้างน้ำดินขึ้นมาเนาะ มันจะมีอ่าแต่ละหลังคาเรือนเลยเนาะ หรือว่า ได้ประมาณอยู่สิบกว่า จุดเนาะสถานที่ อ่าบ่อนที่เขาเจ้าสร้างน้ำ เนาะ แต่ว่าอยู่นี่มันจุดที่ชาวบ้านหลั่งไหลมาล้างหน้าล้างตาเนาะ โอ้ย โอ้ยนายเนาะ
Yeah, นายกกโด แย่อูจอ ทำไมเอ่ยกา
โย่
ตะกาอูจอมเรายำมุกกมตาบอลเราก็
ละเตละตะตุยระโรด
เออแล้วตัวออกไป อันนี้กองน้ำ โจลาเฮกองน้ำมาไป ไปเนาะ
Dio, kong na maraw sita.
นี่เว้พี่น้องมันเจยแต่ โย่เห็นตาโฮม
ตีโจยตะหมดาว ชาวอะไรบางคนลงมากันเนอะ บ้าไปเป็นไปให้มาบอกเลยสิ ดาว มันก็เลยอะดกบีดกมาตาบ้านตาปัดปับ กะเถื่อนมันเงาเนี่ยดาวเงา เออปีดาวปีอันนี้หนึ่งเราหนึ่งฟังปีมันหมดไปดิ กะเถื่อนมันดาวเงาเงา หนึ่งเรา
ถือว่าภาพ ธรรมศาสตร์บ่แม่นเนาะภาพบ้าน เนาะหรือว่าสถานที่ตั้งบ้านของบ้านเขาเจ้านี่เนาะโคตรม่วนเนาะทุกคน เพราะว่าซอกมาก็มันจะสบายเนาะมันจะเพียงแน่ เนาะอันที่สามแล้วก็บ้านเขาเจ้านี่มีความสะอาดเนาะ มีความสะดวกหลายอย่าง หามีไฟฟ้าใช้แล้วก็มีน้ำรินเนาะน้ำใช้ตลอดปีว่าซั่นซะบ่ขาดเพราะว่าคันสิลงทางนั้นก็แม่นห้วยเนาะ ใกล้ๆเลยเขาเจ้า ตั้งบ้านแคมห้วยเนาะ มันจะสบายเวลา อาการทำการสร้างผลปลูกต่างๆเนาะเราจะรดผักรดหญ้าเนาะมีน้ำใช้ตลอดเนาะมันจะสบาย เนาะ บ่คืออยู่บ้านข้าพเจ้าเนาะ น้ำก็ขาดเคินเนาะไฟฟ้าใช้ก็บ่ค่อยจะมีเนาะบ่มีเนาะเขาเจ้าในบ้านหมู่เรานี่เขาเจ้าจะใช้อันนั้นจักรไดเนาะหรือว่าจักรปั่นน้ำ เนาะอันนี้แม่นครัวอูที่เขาเจ้าเคยข้ามไปมาเนาะฝากเบื้องนั้นเพราะว่าเขา บ้านเขาเจ้าตั้งนี่คล้ายๆแคมห้วยเนาะ อันนี้แม่นไห้ นี่แหละเนาะ ครัวข้ามเนาะหรือว่าครัวอูข้ามห้วยนี่เนาะเพราะว่าชาวบ้านเขาเจ้าช่วยกันเฮ็ดช่วยกันทำเนาะ อันนี้เราก็จะไป เนาะจะไปฝากนั่นเนาะ ย่างไป รีวิวเนาะภาพบ้านเนาะ นี่เรากำลังย่างไปทุกคน โอ้ มันติงไปติงมาออดแอดออดแอดทุกคนเลย เนาะอันนี้เราก็มายืนอยู่จุดใจกลางเนาะ ยืนอยู่ใจใจกลางห้วยเลยเนาะอยู่ใจกลางเอา ครัวข้ามแล้วเนาะ นี่ เนาะภาพธรรมศาสตร์โคตรม่วนทุกคน โอ้ โอ้ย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  เราจะข้ามไกซี วิดฝั่งแล้วเนาะ เยอะมาบ่
Đi chứ nào.
อืม เอาโอเคเนาะถือว่าผ่านการเราจะมาอ่ารีวิวภาพของบ้านเนาะ อ่าในมื้อนี้ เนาะข้าพเจ้าได้รีวิวภาพบ้านเนาะบ้านบูบิงที่เราจะไปฟังเวียกงานเนาะการอ่าร่วม การเอาขะดอกขะดองเนาะเพราะว่าอยู่บ้านนี้เขาเจ้าสร้างครอบครัวเนาะเอาเมียจากบ้าน ข้าพเจ้าเองเนาะแต่ว่าเราก็ได้มาฟัง มา เบิ่งเนาะมาร่วม เนาะ ก็เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยในอ่าคลิป อ่าเมื่อวานนี้เนาะแต่ว่าคลิปนี้เนาะเราจะ รีวิวภาพบ้านให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันก็เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยเนาะถือว่าผ่านการเคลื่อนไหวในมื้อนี้เนาะก็สิสำเร็จเพียงบ่นี้ ก่อนเราสิอำลาพาจากข้าพเจ้าขอฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วเนาะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจต่อผู้สร้างคลิป และก็มีกำลังใจสร้างคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้แม่นจบลงเพียงบ่นี้เราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเอาขอขอบใจ